ว้าว ChatGPT
ChatGPT แตะสองครั้งเพื่อเปิด
วันนี้ จะมาลองบน iPhone กันนะครับ เขาบอกกันมาว่าเราสนทนาด้วยเสียงได้อย่างต่อเนื่อง และก็ขัดจังหวะเขาได้ด้วย แล้วถ้าเราเป็นคนตาบอดล่ะครับ Chat GPT 4O หรือ O4 เนี่ย เราจะทำได้แบบเหมือนกับทุกคนไหม ถ้าเราใช้งานเขานะครับ ตอนนี้ผมจะสาธิตบน iPhone ร่วมกับ VoiceOver นะครับ ที่ทำให้คนตาบอดเข้าถึงได้ ดังนั้นสื่อนี้เน้นเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ดังนั้นผมโหลดมาแล้ว แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้แล้วครับ ผมเข้าไปที่แอป ChatGPT ปุ๊บ
ChatGPT ข้อความใหม่ ช่องป้อนข้อความกำลังแก้ไข ตำแหน่งจุดแทรกอยู่ต้นบรรทัด
เขาจะเปิด
ใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
แป้นพิมพ์มาอัตโนมัติเลยนะเนี่ย
สระอีวอแหวนงองูขอขวด ลบ
ซึ่งเราสามารถปิดแป้นพิมพ์ไปก่อนนะครับ โดย 2 นิ้วถูขึ้นลงขึ้น ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แป้นพิมพ์ซ่อนอยู่
อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver นะครับ
เขียนสคริปต์ pattern ให้ส่งรายงานรายวันทางอีเมลโดยอัตโนมัติปุ่ม
ด้านบนจะมี
เมนูปุ่ม
เมนูปุ่มอยู่ด้านบนสุดนะครับผม 4 นิ้วแตะครึ่งบนเนี่ย ก็จะเข้าไปตั้งค่าดูรายละเอียดต่างๆได้ และเรามาสำรวจกันก่อนก่อนที่จะไปลองใช้การคุยด้วยเสียงกับเขานะครับ ด้านล่างขวา ด้านล่างซ้ายมือสุด
แนบปุ่มปุ่มหน้าต่าง
จะมีเมนู
แตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้ตัวเลือก
แนบ
ข้อความแนบปุ่มปุ่มหน้าต่างแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้ตัวเลือก
ตรงนี้ เพื่อนๆสามารถไปลองเล่นได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนใช้ iPhone เนี่ยครับ แต่อย่าลืมล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เคาะเข้าไปที่แนบปุ๊บ
แนบไฟล์ปุ่ม
เราสามารถแนบไฟล์อย่างเช่นตัวไฟล์ PDF ไฟล์ Text ไฟล์อะไร เพื่อไปให้ ChatGPT ช่วยที่จะสรุปเนื้อหาหรือช่วยดูรายละเอียดต่างๆที่เราต้องการในไฟล์นั้นได้สมมุตินะ เพราะจริงๆมันทำได้ แล้วแต่เราไปต่อยอดกันเลย ปัดขวามาครับ
แนบรูปปุ่ม
แนบรูปเราสามารถส่งรูปไปเพื่อให้เขาช่วยอธิบายให้ได้นะครับผมเหมือนบนหน้าเว็บกันเลยเนาะแต่ว่าตรงนี้พอเราใช้บนมือถือก็ง่ายขึ้นนะครับ ใครที่มีบน Android เดี๋ยวก็ลองไปหาโหลดแอปมาใช้ดูเนาะน่าจะมีเหมือนกัน
ถ่ายรูปปุ่ม
หรือเราสามารถถ่ายรูปใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เขาช่วยอธิบายรูปภาพหรือรูปนี้เป็นรูปที่เกี่ยวกับอะไรขอยี่ห้อสินค้าหน่อยประมาณนี้ปัดขวามา
ปิดทิ้งเมนูตามบริบทปุ่ม
ผมยังไม่สาธุไม่สาธิตตอนนี้นะครับ ผมก็1นิ้วแตะ2ครั้งปิดเมนูตามบริบทปุ๊บ
เมนูปุ่ม
เราอยู่ที่ปุ่มแนบเนี่ยปัดขวามา
แนบปุ่มปุ่มหน้าต่าง ข้อความใหม่ ช่องป้อนข้อความ
จะมีช่อง
แตะสองครั้งเพื่อแก้ไขใช้ตัวหมุนเพื่อเข้าถึงคำที่สะกดผิด
ข้อความใหม่นะครับตรงนี้ เราสามารถแชทได้ตามปกติกับ AI สุดเก่งคนนี้ได้เลย ChatGPT จาก OpenAI นะครับ ปัดขวามา
การเขียนตามคำบอกปุ่ม
การเขียนตามคำอ๋ออันนี้ก็เหมือนกับเราใช้พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ
แสดงอินเทอร์เฟซการบันทึกเสียงแล้วเริ่ม
แต่ว่าเขามีปุ่มไมค์ให้เราตรงนี้เลย เพื่อนๆสามารถโหลดแอป ChatGPT ได้นะครับ ผมเคยแนะนำวิธีการไปแล้วครั้งหนึ่งการใช้ด้วยเนาะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือปุ่มนี้ที่เขาพูดถึงกันใน ChatGPT O4 หรือ 4O
ให้คำแนะนำฉันเอาชนะกัน
เดี๋ยวนะครับ
สลับเป็นโหมดเสียงปุ่ม
ขวามือสุดเนี่ยครับ ด้านล่างเนี่ยครับ เพื่อนๆ แตะที่ด้านล่างขวามือสุดเนี่ยครับผมไม่แน่ใจว่ามันรูปอะไรเนาะครับสลับเป็นโหมดเสียงเนี่ยครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนตาบอดเนี่ยจะได้ยินคำว่าสลับเป็นโหมดเสียง ใครที่ไม่เจอปุ่มนี้อาจจะใช้ลองแตะตรงกลางหน้าจอและ3นิ้วปัดซ้ายไปที่หน้าที่2แล้วลองหาปุ่มนี้ดูบางทีเขา โฟกัสบางทีเจอมั่งไม่เจอมั่งแต่ว่าพอเจอแล้วครั้งหนึ่งจะเจอตลอดนะครับพอเรากดเข้าไปเขาก็จะ1นิ้วแตะ2ครั้งที่
สลับเป็นโหมดเสียงปุ่ม
สลับเป็นโหมดเสียงเคาะตึ๊ดๆ1นิ้วแตะ2ครั้งปุ๊บเขาจะเชื่อมต่อ
โหมดเสียง ดวงจันทร์ท้องฟ้าตอนกลาง
ตอนนี้เริ่มแล้วนะเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะสวัสดีครับคุณชื่ออะไร เขาก็จะรับคำสั่งเหมือนเราคุยโต้ตอบ
ชื่ออะไรก็ได้ค่ะ
อ้าว
มีเรื่องใดที่คุณกำลังสงสัยหรือต้องการพูดคุยเกี่ยวกับมันไหม
ชื่ออะไรก็ได้ด้วย
พูดเลย
ใครคือผู้ผลิตหลอดไฟฟ้า นี่
ผู้ผลิตหลอดไฟฟ้ามีหลายบริษัทค่ะ เช่น Philips, Osram, GE และ Sylvania เป็นต้น
อ้าวเหรอ โอ้โห ไปเป็นบริษัท
มีบริษัทอื่นๆอีกมากที่ผลิตหลอดไฟฟ้าในโลกด้วยนะคะ
เดี๋ยว เราสามารถที่จะ
กลับแต่พูดเลยแต่เพื่อขัดจังหวะ
เนี่ยมีปุ่มแตะเพื่อขัดจังหวะนะครับ
แต่เพื่อขัดจังหวะ
เนี่ยเราเคาะไปปุ๊บ
หยุดพูดเพื่อส่ง
ผู้สร้างหลอดไฟฟ้า ต้องถามเป็นผู้สร้าง
เข้าใจครับน่าจะเป็นปุ่มเพื่อปรับความเข้มแสงหรือความสว่างของหลอดไฟฟ้าครับ
อ้าว เดี๋ยว
คุณสามารถปรับความสว่างได้
หยุดพูดเพื่อส่ง
โดยการหมุนหรือ
หยุดพูดเพื่อส่ง กลับมาฟังต่อ
เดี๋ยวนะ
กดปุ่มเหล่านี้
แต่เพื่อขัดจังหวะแต่เพื่อขัดจังหวะ
ลองดูว่าปุ่มนั้น
แต่พูดเลย
ใครเป็นคน สร้างหลอดไฟฟ้าคนแรก
หลอดไฟฟ้าคนแรกถูกสร้างโดยนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันชื่อโทมัส เอดิสัน
อ๋อ
ในปี1979ครับ
เอาอะไรนะ
การค้นพบนี้เป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่สำคัญของโลกที่มีผลกระทบในการใช้พลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันของเรา
โทมัสอัลวา เอดิสัน
และเปลี่ยนแปลงวงการสารประกอบไฟฟ้าไปจากไฟแก๊สไปเป็นไฟฟ้าได้ครับ
โอ้โหรายละเอียดเยอะ เราสามารถปัดซ้าย
พูดเลยแต่เพื่อขัดจังหวะ
เนี่ยแตะเพื่อขัดจังหวะได้ตรงเนี้ย
แต่เพื่อขัดจังหวะ
เคาะไปปุ๊บ
แต่เพื่อพูดเลย
ยินดีครับ
หลอดไฟฟ้าตอนนี้มีเดี๋ยว
หากคุณมีคำถามเพิ่มเติม
นะ
แต่เพื่อยกเลิกกลับมาฟังต่อปุ่มดวงจันทร์พูดเลย
หรือต้องการสนทนาเพิ่มเติม
หลอดไฟฟ้าตอนนี้มีกี่รูปแบบ
แน่นอนครับ มีเรื่องไหนที่คุณสนใจ
เดี๋ยวได้เสียสิ
แต่เพื่อขัดจังหวะ
หรือต้องการพูดคุย
แตะเพื่อขัดจังหวะ
แต่เพื่อขัดจังหวะ
กันต่อ
หลอดไฟฟ้าตอนนี้มีกี่แบบ
หลอดไฟฟ้ามีหลายแบบครับ
แบบไหนมั่ง
เช่นหลอดไฟฟ้าแบบ CFL Compact Fluorescent Lamp
โอ้
LED Light Emitting Diode
โอ้ อ๋อ
และหลอดไฟฟ้าแบบหลอดโพลีโพรพิลีน
คืออะไรมั่งไม่เข้าใจ
แต่โดยทั่วไปแล้ว หลอด LED เป็นที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบัน
เราสามารถ
กลับมาฟังต่อหยุดปุ่ม
เนื่องจากมีประสิทธิภาพสูง
กดหยุดได้
และใช้
เนี่ยมีปุ่มหยุด
หยุดฟังปุ่มดวงจันทร์กำลังฟังกำลังฟังหยุดฟังหยุดพักปุ่ม
มีปุ่ม เนี่ย มีหยุดฟัง
หยุดฟังปุ่มดวง
หยุดฟังไปด้วยนะครับ
กลับมาฟังต่อดวงจันทร์ท้องฟ้า
คือบนหน้าจอ นะครับ voice
Sorry, I'm having issues right now.
เดี๋ยวโฮมออกมาก่อน พอแล้วดีกว่า
I did not understand what you said.
<laughs> เนี่ยพูดภาษาอังกฤษกับเขาก็ได้นะครับคือ ที่เราได้ยินในข่าวมาว่าเราสามารถแตะเพื่อขัดจังหวะได้เนี่ยครับ จริงๆผมเล่นเองเนี่ยมันก็ ตอนสาธิตอ่ะมันจะตะกุกตะกักแบบนี้เนาะแต่ว่าเวลาคุณเล่นจริงๆเนี่ยคำตอบมันยังไม่โดนนะ คุณสี่นิ้วแตะครึ่งบนหน้าจอเนี่ยมันจะมีปุ่มแตะเพื่อขัดจังหวะแล้วคุณเคาะได้เลยแล้วก็พูดคำใหม่ลงไปได้เลยนะครับพูดลงไปเลยเหมือนเราสนทนาเอ้ยอย่าเพิ่งหยุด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 ขอเราต้องการคำตอบนี้คำตอบเมื่อกี้ยังไม่ใช่เนี่ยแหละครับนี่เป็นการใช้งาน ChatGPT ที่เป็นตัว O4 หรือ 4O เนี่ยที่ทำให้ทุกคนใช้ได้แม้กระทั่งตอนแรกผมก็เอ๊ะแล้วเราจะขัดจังหวะยังไงอู้ Voice Over เนี่ย เขาเข้าถึง เขาเข้าถึงเขา access นะครับผมแม้ในวันนี้ก็ต้องบอกว่า GAAD 16 พฤษภาคมที่วันนี้ผมทำสื่อเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ แอปเขาทำให้ทุกคนเข้าถึงได้เมื่อเราเข้าถึงได้ใช้ได้เหมือนกับเขาเอ๊ะเราอยากรู้ว่าใช้ยังไงผมเองก็มาลองกันด้วยนะครับว่าแอป ChatGPT บน iPhone เนี่ยเข้าถึงแม่และขัดจังหวะได้จริงๆด้วย ChatGPT ลองไปใช้กันดูนะครับมาสาธิตให้ฟังกันลาไปก่อนนะครับ กับบริการหมอคอม1414 Plus ต้องรีบไปเปิดบริการรับสายแล้วเพราะเกือบ 10 โมงนะครับสวัสดีครับ